โอ้ทางนี้พระเอกบาท พระเอกโอ้นางเอกน้ำกับมาตัวมือนี่โอ้น้องน้ำก็มา
สวัสดีครับคุณแม่ครับคลิปที่3มาได้เลยครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ กาแฟเครื่องขนมถือมาพอ มาหอดหัวแต่มาหอดบางหันเพชรลำเพลินค่ะพี่น้อง ก็เลยมาหาถามลูกถามเต่าก็ได้ยินมานางเอกใหม่มา บัดได้แท้มันนางเอกใหม่เก่า
แนะนำตัวแล้วครับ
แนะนำตัวเล่าซื้อว่าหยังเกาะอีหลานเป็นอะไรกันลูก
คุณแม่รู้จักแล้วครับเนี่ย
ชาเขียวพัชรา
เออชาเขียวชาเขียวมือนั่นได้สัมภาษณ์นางอยู่
โอ้คือเสียงหวานเสียงมวลได้
ได้ แม่เห็นคลิปแม่เห็นอยู่ในคลิปอยู่
ได้ยินเสียงรับแล้วครับเนี่ยครับ
ก็ได้ยินเล่าเคยล่ำอยู่
โอ
เคยล่ำอยู่ในคลิปแม่ก็ฟังอยู่
้ โอ้
แต่ว่าก็บ่ทันได้ฟังจริง
นอกนั้นจะไปแลกอยู่ร้านค้าเย็นบ่
อืม
พระเอก บาท เอ้า
ถ้างั้นก็
แขกหลอดมาแต่ไสอีเนาะบัดนี้แขกหลอด
<laughs> Birthday birthday happy birthday to you
มาแต่ อาบน้ำไปละลูก
ว่าสิอาบอยู่นี่แล้ว
นะ
ไปอาบเนี่ยมันเน่า
สวัสดีครับ
อาเป็นจะบ่อาเป็นจะบ่อาเป็นบ่น้ำนะ
ก็เป็นเกา
ต้องโดดอย่างเดียวได้แขกรอโดดอย่างเดียวได้ผุนผุนผุน
อาบน้ำ
คล้องคล้องคล้อง
โชว์ผู้ดีให้มันโชว์มัน
ก็ว่าเอาก็จำไม่ซิดเอาก็ได้เด้อ
เออ
ไปยาคือพอยาคือพอ
<laughs> โดดเลยโดดเลยโดดเลย
กินปลาหมึกไม่แสกนะปลาหมึกขายปลาหมึกบ่ ฮะ
เอายังเอาไปเลย
ไม่แสกขายปลาหมึกบ่
แขกหลอดกับมาพี่น้องแขกหลอดมาแต่เมื่อวานมันหูว่าเมื่อคืนไปนอนรบไปหลีอยู่ใส่ มันจะมาหอด เอ้า
น้องนับไปโอนร้านค้าได้ไหมอ่ะ
ปาดคือได้หลายแต่เบิ่ง
ไม่อย่างไรแจกทิปแจกทิปเหรอ
แล้วก็
คือได้หลาย
พี่น้อง
ร้านค้าเขารับโอนอยู่ไหม
ได้มาไร
เบิ่งพี่น้อง
แล้วหนูก็
บัตรกันในครับผม
แจกทิปแจกทิปพี่น้องแจกทิปครับ
ได้จักหมื่น
ผมวันนี้บอกครับ
บ่ได้พ่อแสนสิ
ก็หาร้อย
บ่ครับแม่
โอ้
แม่ผู้นี้ว่าที่ว่าเป็นสังทองก้อนๆนะครับ
ก็เลยหอดแสนนะครับ
บ่
อันบ้านเป็นหมด
อันนี้เป็นขุนแผนตัว
โอ้คุณแพนโอ
คุณแผนครับ
้
รางวัลทองอัน
แต่ว่าเงินในกระเป๋ามันเป็นร้านค้า
นางวันทองกำลังนอนสลบสลายอยู่พะนะ
ก็ต้องโอนไปที่อะไรได้
คนอื่นยืนนอน
แล้วเอาแบงค์ร้อยมาอีก
เอ้า อันหัวบ่ทันแล้วสินี่ชุดนี่
อันนี้ชุดไหมครับแม่กำลัง
ชุดไม่ที่เว้าหันติ
เล็งใส่อัน มือแรกเนี่ยนะครับใส่ชุด
โอ้ขากำมะหยี่สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
ปากกาไหม
เลิศอยู่ดิ
ก็เลยเขียวครับยาน
หมอลำเพื่อนชุดหมอลำเพื่อนสมัยเก่าเนาะ เลิศอยู่เลิศเลิศเปิดเสืออยู่
ขอโทษผมโม่บักแตก
โอ้โหบักม่วงบักแตงจวดจ้าดปาดบึ้มพะนะ แล้วโลกเสียงเป็นเหลือสุภาพ โอ้ บัดนี้ก่อนลั่นเป็นยังไงก่อนลั่น ที่ว่าเล่นที่เล่นเรื่องไหม
ก่อนล่ำ
ได้ไป
กับพ่อได้แล้วครับ
ไปอู้อู้อะเพราะได้เห็นหนูแรกต้องคานฉลุยเนี่ย
เปอยู่ครับแม่เปอยู่
ต้องให้คานฉลุยแล้วก็เป๊ะพร้อมเนี่ยเจ้าของเป็น
พอพรชัยเป็นคนคุมเองครับต้องเป๊ะแล้วก็ต้องแม่นครับ
เจ้าของอ่ะเจ้าของเป็นตัวหลัก ต้องให้มันได้ที่ไปอู้อู้อะอะให้พี่น้องฟังแล้วมันบ่ได้เด้
ถ้าจับมายืนเออนี่พอ
อยากอาย
บ่ยอมครับพอพรชัยแล้วบ่ยอม
ได้นะครับ
เราให้ทวนแล้วทวนอีกครับ
ต้องเป๊ะเด้ต้องเป๊ะเด้บ่เป๊ะบ่ได้ดิเออเจ้าของเป็นตัวหลัก
แม่นครับ
เพราะว่าหยังมาติ เฮาแสดงมื้อแลงเนี่ยต้องให้ถูกใจท่านผู้ชมอย่าให้เพิ่นว่าว้ายเจ้าของเป็นตัวดีตัวเด่นออกมานั่นอู้อู้อะอะอย่าให้เพิ่นว่า
ให้สมกับที่เพิ่นซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งนะครับแม่
แม่นเพิ่นซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งเพิ่นก็อยากเห็น หนึ่ง ความหล่ออยากเห็นผู้ว่าลำผู้เสียงดี เขาเจ้ามักเขาเจ้าติดอกติดใจเขาเจ้าก็สิยกย่อปอปั่นเผลอๆก็มาไล่ออนไลน์ก็สิได้มาโดยพลการ เพิ่นให้มา
ครับ
เออเฮาก็ไหว้เอานบเอาขอเอาน้ำพี่น้ำน้องเฮาเฮ็ดดีทำดี เดี๋ยวมันก็จะได้
อันนี้คืออย่างนี้
สิ่งดีๆ
อันนี้คือ 500ติดแรกกับพี่
เข้ามาสู่ตัวเรานะลูก
ที่
อืม
เอา ให้ยกให้คนได้ยกย่อปอปั่นเฮาอย่าให้คนได้ว่าเฮาเด้ อันใดก็ได้เฮ็ดเอาเว้าเอา เจ้าของเป็นตัวหลักก็คือให้เพิ่นได้ยกให้เพิ่นได้ย่อโอ้บ่สมกับเพิ่น
กลับไปกลับมาอยู่ซื่อ
มายกมาย่อให้เป็นตัวหลักตัวเด่นนี่ดีแล้วดีแล้วให้เขาเจ้าได้ย่องมาจังซี่
ได้ยังสี่ตลอดดีเนาะ
นอนสองอย่าง อันนี้คือจ้างเพิ่นปักบ่ล่ะเจ้าของเฮ็ด
ก็เฮ็ดเองครับเฮ็ดซอยกันนางเอกอิงอายพระเอกเติ้นพระเอกน้อยเติ้นก็เฮ็ดซอยคือกันครับ
เออหมู่นี่นั่งสลอสแลอยู่หมู่นี่ก็เฮ็ดซอยกันส่วนลูกมันสิได้นุ่งมันสิได้
ใส่ละสุดน้องน้ำนะ
สามสี่คน
สุดเพชรน้องน้ำนะจ๊ะ
ซอยกัน
น้องมาได้ใส่เพชรป่ะ
เราผู้สนับสนุน
มื้อ แลงก็สิได้ออกน้ำหมู่อยู่ตัวน้องน้ำก็ได้
ชุด ใหม่เบิดครับมื้อแลงไอ้นางเอกอิงอายก็ชุดใหม่นางเอกนุบล
เออ โอ้
ปาด
ก็ชุดใหม่
สิไปเบิด ปาดโธ่มีแต่ผู้เลิศๆแต่เนาะบาด พี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไปเบิ่งมื้อแลงว่าผู้ใดก็สิมีแต่ผู้ซับไผ่สูตรใหม่พะนะนางเอกใหม่นางเอกเก่าเด้อพี่น้องเด้อวันนี้มาหลายก็เก่าเพิ่มมาอีกผู้หนึ่งน้องซ่าเขียวพะนะ ซ่าเขียว
พระเอกบัตรมาแรงเริ่มจากทุ่มพระเอกบัตรมาแรงเนี่ย
กลุ่มเริ่มกลุ่มเปิด
คุณเปิด
อืม
กสิ6 โมงแลงเป็นต้นไปครับพี่น้องครับแล้วก็
อ่า
กลุ่มปิดนี่น่าจะ standby อยู่ที่ สองทุ่มครึ่ง ครับ
บอก
มื้อนี้สิบ่หนาวปานมื้อวานมื้อก่อนอยู่ดอกเนาะ
ซื้อบัตรจังไหนครับซื้อบัตรจองตั๋วจังไหนครับ
ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม EP 6นะครับผมวันที่ 18นี่ ทักแชทไปที่เพชรลำเพลินแฟนเพจครับพี่น้องแอดมินสาวสวยเฮ้าทาตอบแชทพี่ตอบแชทน้องอยู่นะครับผม
ครับผม
ซื้อตอนนี้กสิสะดวกสบายเขาสิได้ไปนั่งทาปูสาทาเบิ่งนะครับถ้าไปซื้อช่วงที่ว่าแสดงกสิยากในจักหน่อยครับผมเพราะว่า
อืม
คนกสิอยากเข้ามาคือกันแม่นสังกะสีครับ
มันสิอัง
อังสังกะสีครับ
เพิ่นสิยะสังกะสีมันสิบ่ทันติ
บัตร99 บาทเลยมั้งครับโอ้มา
ครับ99 บาท
19 บาททอเก่าแม่นบ่
เก้าหน้าเก้าหลังพอเก่าครับ
เรียนเชิญพี่น้องเรียนเชิญค้รับ
โอ เก่าหน้าเก่าหลังค่ะพี่น้อง
เป็นแรงเชียร์แรงใจ
ให้พี่น้อง
ให้ทีมงานเพชรลำเพลินครับ
ทุกผู้ทุกคนฟ้าวซื้อฟ้าวจองบัตรซื้อตั๋วเด้อค่ะเด้อพี่น้องใครบ่ทันได้ซื้อก็ฟ้าวซื้อ เดี๋ยวมันสิได้ยะสังกะสีมันสิแง่กันโพดมันสิบ่ทันเนาะ
ครับ ครับซื้อก่อนนั่งหน้าครับซื้อที่หลังได้นั่งถ้วยมดแดง
เออมาก่อนนางหน้ามาซ้ายนางหลังนะคะ มีเมียแล้วนางเอก
เป็นไง
มันเมื่อยครับ
ซ้อมครับซ้อมหนัก
ขึ้นเพิ่นซ้อมเด็กติ
ซ้อมหนัก
ซ้อม
โอ้มาทางนี้มาทางนี้บัดนี้ <coughs> คู่ขึ้นมาทางนี้พระเอกคู่อยู่นำกัน
พระเอกฟุกกนกพลน่ะกนกพลบ่นี่
บ่ครับผมนันทพลนะ
เออบ่แม่นกนกพลบ่นี่
นัตพลบางหันกนกพลบัดนี้นัตพลบัดนี้แม่เอื้อนชื่อหลงว่าหันไก่กนกพลพะนะ ไก่กนกพลแม่นบ่
แม่นแม่อันนี้ปุ๊ก
ไก่นัตพลพะนะแม่ว่าว่าหันบัดได้แต่มันฟุกนัตพล
อืม ครับ
มันก็ว่าคือกันเนาะ
แม่นนะคนคือกัน
คล้ายๆกันอยู่มันก็เลยเป็นหลงหน้าหลงหลังสร้างใดนี่มาแต่งหน้าให้
สร้างประจำตัวพี่นุบลนะไง้
โอ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มาแต่ใส่ลูก
มาแต่บรบือครับ
มาแต่บ่อละมืออ๋อแต่งแต่เว้นแต่งแต่เว้นคำมามันสิป้าวโพดมันสิจ่อสิจั่นแต่งแต่เว้นนี่ล่ะเฮาหาเวลานี่ล่ะดีแล้ว
อืม อืม อืม
ก็โอเคอยู่ พุกณัฐพล ไก่กนกพลว่าจังซี่
แม่นนะ
เออโอ้ยมันคือใส่ซ้ำน้ำสกุลไกลๆกันเนาะสูแม่ก็คือแบบว่าจังซี่ล่ะผู้เฒ่าหลง
คนคือกันนะ
เออหลงหน้าหลงหลังอันนี้ก็พระเอกน้อยผู้หนึงค่ะพี่น้องจักสิน้อยจักสิใหญ่ได้ซ้ำใดโปรดติดตามตอนต่อไปเวลาขึ้นบนเวทีเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
เพราะว่า เขาก็สิมี อาลีลาท่าทาง เป็นพระเอกอีกผู้หนึ่งค่ะพระเอกน้อยอีกผู้หนึ่งเสียงดีหน้าตาหุ่นหน่วยก้านโอเค
อืม อืม
ล่ำดีเสียงดี ลีลาบ่แพ้ไผคือกัน
อืม
แต่ละคนเนาะค่ะเนาะ ใส่หยังก็เฮ็ดได้เบิดแม่นบ่ลูก
แม่น
เออเฮ็ดได้เบิด
ว่าแต่
บ่ว่าสิเป็นพระเอกบ่ว่าสิเป็นนางเอกบ่ว่าสิเป็นตัวโกงตัวตลกตัวนั้นตัวนี้ได้เบิดแม่นบ่
อีพ่อได้เป็นจั่งใดก็เป็นเบิด แม่นครับ
ว่าแต่ใส่แม่นบ่
ว่าแต่อีพ่อสั่งการมาเลยครับ
จัดไป เออจัดไปได้เลยเพราะว่าเฮาเป็นศิลปินโดยแท้ หมอลำเป็นหมอลำเป็นศิลปินแขนงแท้แม่นบ่
แม่น
เฮาก็บ่ได้ย้านบ่ได้หวั่นว่าจะบอกมาแม่นบ่ว่าจะสั่ง
ว่าแต่บอกมาเลยอะ
โอเค ไม่ธรรมดาค่ะพี่น้อง นางเอกท่าที ขึ้นพากันซ้อมฮอดตอนใด
ประมาณตี 1ครับแม่
อันนี้กินหลายก็บ่ได้เด้
มันเป็นจังไดครับ
กินหลายเพราะว่าเขาจะใส่กาแฟหลาย แม่กินแล้วแม่ก็สิเป็นวินเวียนเวียนเวียนเป็นจังใดบุ
เออ มันผิดพลาดมันผิดพลาดครับ
เออกินหลายบ่ได้เอาตั้งไว้นี่ซะ
ครับ
กินหลายบ่ได้ มันสิเป็นเจ้าของโพดแม่เลยสิบ่กล้ากินหลายเพราะว่าธรรมดาแม่บ่กินกาแฟอยู่แล้วนะ
แม่นครับ
ถ้ากินกาแฟแบบสะเดิดมันไม่เป็นไรอันนี้มันไม่ใช่สะเดิดมันกายสะเดิด
อืม
มันก็เลยเป็น บ่เข้าใจคือ สัมภาษณ์ลูกๆเต้าๆมาฮอดแล้ว จักหน่อยก็คันอยากจังสิไปซิมข้าวปุ้น
โอ้
เออสิไปซิมข้าวปุ้นนำสิไปถามแม่ใหญ่อันนั้นเราอยู่แม่ใหญ่อันนั้นแล้วว่าเราเป็นหมอลำเก่า
เป็นทุกอย่างเลยครับผมว่าเอาหมดทุกอย่างครับ
ประกอบนะ
ที่แม่ประกวดเอ้าคือว่าเป็นแม่โตติ
เด็ก ผู้กันอยู่นำเพิ่นตั้งแต่ผู้เป็นเด็กน้อยครับแต่กี้ผู้มาเรียนลำซิ่งอยู่ร้อยเอ็ดนะ
เอ้ นั่นบ่โอ้แม่เห็นในคลิปอยู่
โอ้สมพรแล้วว่าเอาหมดทุกอย่างแล้วว่า
แม่เบิ่งคลิปอยู่เบิ่งคลิปเราลำเมื่อวานก่อนนี่ล่ะที่แม่เห็น
ตระกูลเพิ่นเป็นหมอลำเบิด
อีโอ้สำพ่อเล่าล่ำเป็นล่ะแม่เราลำเพิ่นอยู่แม่เห็นในคลิปเราลำเพิ่นเป็น
อืม
เสียงเราก็ดีจ้ะ เออแล้วเป็นหมอลำเออเราก็สิรุ่นไล่เลี่ยกันกับแม่สุภาพนี่ล่ะคิดว่า
เราว่าเรา65เลยครับ
65แสดงว่าเราเกิดก่อนแม่สุภาพปีหนึ่ง
อืม
เนาะ
แม่นครับ
ปีหนึ่งหรือ2 ปี
ปีหนึ่งครับคุณแม่ 64
เออ ใช่ใช่ใช่ ไล่เลี่ยกัน กับ แล้วเขาเจ้าก็สิเป็นหมอลำมา พุ่นละประมาณไล่เลี่ยกันเลย บ้านหยังก็ล่ะ
เพิ่นเหมือนอยู่บ้านปานครับแม่บ้านปานอำเภอจังหารครับผมสมัยตะกี้เพชรปานคำแม่
โอ้ จังหวัดร้อยเอ็ดนี่แม่นบ่
โอ้
แม่นครับ
ดังอยู่ได้ดังอยู่ได้นี่
เออเออแล้วแสดงว่าเราเคยเป็นหมอลำเป็นนางเอกหมอลำ
แม่น
เราเสียงดีเด้ แม่ฟังเสียงเราลำดีเสียงดีเราเป็นหมอลำ แต่ว่า คันเราบ่เฒ่าก็เอาเรามาเป็นแม่เพชรลำเพลินก็ได้เดะเนาะคันเราบ่เฒ่าเนาะ จังว่ากันว่าซั่นพยาบาลว่าจังว่า
สอยสอยสอย สาวสาวน้อยบ่ฮู้จักผู้ใหญ่บ้านสายจวดมันยังก็ต่อไปนะ
บัดเตือนพาไปตรวจจังว่ากัน
บัตรถือภาพไปตรวจจังวากันครับพี่น้อง <laughs> อ่ะได้เวลาแล้วคุณแม่ครับ
โอ้เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าเฮาจังว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะเอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงนำแล้วก็ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องก่อนสิไป ให้พี่น้องมีความสุขทุกทั่วหน้าพี่น้อง แฟนคลับทั่วโลก มื้อนี้ให้ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเพจลำเพลินเนี่ยเด้อค่ะเด้อไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะพี่น้องตอนนี้จักหน่อยก็สิเป็นกลุ่มเปิดจักหน่อยสิเป็นกลุ่มปิดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมพ่อบ่ได้ซีเรียสพ่อได้ไข้พ่อบ่ได้ พ่อคลายเครียด เอาส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ โพดโพบักโม
โอ้มังโม่มักแตง
บักแตงจวดจาด
จวดจา ฟาด
ฟาดบึ้ม
บึ้ม
พานะเอามาโหลดจ้ะ
พะนะ เอามาละถอเอามาละถอ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
อย่าลืมพี่น้องกดมากโลมากลิงให้เขาด้วยพี่น้องติดตามใกล้จะฮอดหมื่น
บักกะโลงบักกะโลง
ไอฮอดหมื่นได้ไหมครับ